เมื่อน้องแชมป์ดูคลิปครูเอกออกกำลังกายนะครับ แล้วแชมป์ก็จะออกกำลังกายเองใช่ไหม
ใช่
เออ ไหน อันนี้คือทำอะไรเนี่ย
ออกกำลังกาย
ทำอะไรอ่ะ
กำลังทำเหมือนที่ครูเอกทำ
เอา ครูเอกทำแบบไหน ครูเอกทำแบบไหน ครูเอกทำไง ไหน ไหน เอายังไง เอาท่าไหน เอาครูเอกทำท่าไหน เอาท่าที่ถนัดก่อน เอาท่าที่ถนัดก่อนเมื่อกี้ อ่ะ ทำไง อันนี้ทำอะไร ซิทอัพเหรอ โอ้ ผอมวันนี้แล้วเนาะ โอ้ อ่ะ ซิทอัพ เอาตูดขึ้นด้วย เอาตูดขึ้นด้วย ตูดไม่ขึ้นแล้วมันจะผอมได้ไง เอาพุง เอาขึ้นเหมือนกัน เออ เอาฮึบ ฮึบ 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 เออ เอา ผอมวันนี้ละ เอาขึ้นไหม มันขึ้นไหม มันขึ้นไหมล่ะ โอ้ โอ้ย ผอมยัง ใกล้ยัง ฮึบ โอ้